สวัสดีครับ สวัสดีเอา game ค้างเว้ยอ๋อไม่ค้างละตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Modern Warfare สาม นะครับกับ เอ็ม เอ็ม นะครับโอ้โอ้โอ้
สวัสดีครับ
เอา ดูหาเซิร์ฟให้กู ปิงสีแดงพระเจ้าโจ๊ก
เฮ้ยไม่เป็นไรเราเทพปิงข้างหลังก็เทพ
นี่โอ้โหเทพนี่คนพุ่งเลย แน่ใจโอ้โอ้แน่ใจ
ปิงแดงได้ที่หนึ่งมาแล้ว
โอ้แน่ใจ ก็ปืนปืนเลเวลเท่าไหร่มันเลเวลมันเยอะอ้าวแล้ว lawbreaker อ้าวงานเข้าแล้วไง lawbreaker เล่นเกมอะไร
ไหน
lawbreaker เล่นเกม ถ้าใครเห็นออยก็อย่าไป
ตกใจ
add ออยเขานะครับเดี๋ยวออยเขาไม่รับ โอ้ยแหลกอ่ะ
ในแผนที่อ่ะในแผนที่ตัวที่เป็นสีสามเหลี่ยมสีสีน้ำเงินอ่ะเป็นเพื่อนในทีม
เออ คือปกติจะเล่นแต่ Modern Warfare สองไง คือตอนนี้คิวคิวไม่ได้เลยเบอร์ติด berserk เลยเนี่ยติด berserk เลยเนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย what the what the hell หาไม่ได้เลย
ได้แล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยได้ด้วยโอ้ โอ้ยอัพเลย
มันไม่แหลกหรอก
แน่ใจ โอ้ยตกใจ
โอ้ตกใจ
นายจะเล่นวิ่งไล่หากันเราโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ระวังแน่
นั่นไงอเวนเจอร์ฆ่าได้ด้วย
<laughs> ฆ่าคนไทย
เอาจริงดิ
เออพีเอสอะเห็นปะ
เอาละ เออเออ เฮ้ยปิงสีเหลืองแล้วเว้ย
เนี่ยมันเด้งเรื่อย
โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยรู้สึกว่ามีตัวหนึ่งเข้าท่อไปนะ Hello I got ยู เอ วี กด ยู เอ วี แล้ว
ๆปากท่อมีปากท่อหนึ่งตัวมาแล้ว
โอ้ โอ้โอ้โหดด้วยโหดด้วย ว้าวฟอร์นะฮูเฮ้ยขโมยคนอื่น
โอ้โห ค่าสี่แสนศูนย์โหดโหด
โอ้ยเฮ้ยโดนด้วยโหเฮ้ยได้ Predator Strike โอ้ครั้งแรก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนอะไรแล้วเนี่ย ปืนอะไรวะเฮ้ยปืนอ่ะ เฮ้ยหน่อยนะพวกแก ทำฉันโดนอย่างนี้ เอาไปกินนะ Predator Strike ตรงไหนคนเยอะๆใส่เลยอ้าวเฮ้ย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 เอา
อ๋อ
โอ้โถไม่โดนใครเลยไม่คุ้มไหมเนี่ย เอ้ย payback
หันหลังให้เรา
เฮ้ยนี่ เฮ้ยระวังระวังเฮ้ยระวังหลังระวังหลัง
ระวังเนอะมันมีมันมีไอ้นี่รถบังคับ มันมีรถบังคับติดปืนกล
ไอเขาเรียกว่าพรอนมาวะพรอน
มาแล้วมาแล้วน่ะ
เฮ้ยเออ
ระวังระวัง
ใช้ ยู เอ วี อะไรมาถึง
เฮ้ยรถบังคับมาในแผนที่ระวัง
มายังอะ
เออ เขาโดนเห็นไหม
มายัง
อยู่ตรงกลางอะตรงท่อ
มันอยู่ตรงไหนตรงเนี้ย เนียนนะเราอะ
ไมเวลสิบสี่เทพจริง
โอ้แน่นอนอยู่แล้ว โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหมีเนียนนะ เนียนไง headshot เลย level up เลยไง เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังตรงนี้
ระวังหลัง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 
เออเห็นแล้วอืม เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยย่อ เราอือหือได้ ยู เอ วี ติดต่อกันหลายครั้งแล้วโอ้ไม่น่าเชื่อที่หนึ่งเลยวะ ว้า แม่งซุ่มอ่ะ เขาเรียกว่า camper หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยจากไหนวะ ทำอะไรตูเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เห็นมันวางป้อม
วางป้องเข้าไปทำลายซิ
อ้าววางป้อมพังละ
ใช้มีดอะใช้มีดพังอะ
เออเออ เอ้าแจมเรดาร์ใครก็ได้ยิง อี ยู เอ วี ฝั่งแจมเรดาร์หน่อยดิ โอ้ยกระตุกอ๋อ โชยอากาศตอนแหลก เราฆ่าสิบสามตายห้า
แล้วค่าสิบตายแปด
Your weapon rank has has in has increased เฮ้ยเฮ้ยสิโอ เออ เออโอ้ย ไม่ระวังเลยพวกนี้ ซ้ายขวาซ้ายหน้าซ้ายโอ้ ขวา อยู่ด้านขวา Predator Predator in ball อย่างนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่างเงียบ เอ็มอย่างเงียบดิเราเหงานะ
ไม่เงียบไม่เงียบ มันเล่นเกมนี้ระวังปวดคอเก่ง
เออใช่ มันปวดคอธรรมดาแม่งลุ้นนะ เฮ้ยเมื่อกี้เจอตัวแท็บ แท็บตุ๋ยไง
ขออีกตัวเดียวจะได้ Century Remote แล้ว Remote Century
เฮ้ยเขาไม่ยอมไม่อือหือ โหทั้งก๊กอ่ะ
โอ้ยโอ้ย ไม่เอาไม่เอา assist เอาคิวเอาคิว
โอ้ยปืนมันดีกว่าเราหรือไงว่าลั่นเร็วกว่าเรา ไอ้สเลดยังไม่โปรเลย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับสกายเอาสกายหลุด สกายสกายหลุดโอ้โหพาเสียเลย ฮัลโหลเอ็ม อ้าวเอ็มได้หลุดการติดต่อไปแล้ว อ้าวเอ็มอยู่ เกิดเฮ้ย โดนด้วย
โอ้โห
มาสุดท้าย มาสุดท้ายฉันรักเธอ เอ็มเป็นไรเอาเอ็มเอาเอาเอา เอ็มเขาเน็ตหลุดครับเอาเฮ้ย เอ็มหรือผมวะ เฮ้ยเอ็มไม่รู้โอ้โห สุดท้ายพอดีโอ้กอดมันยอดมาก เฮ้ยโยโยเฮ้ยโยอันดับโอคิวโอ้ยอ้าว ปัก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  Great job. No prone shot kill thirty enemy when you are prone ไอ้พรนี่หนังอ้าวสิบเก้าสิบเก้าตายสิบ